สวัสดีครับน้าหน่วยสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ับ
ะน้าหน่ยสวัสดีค่ะ
บ FC ครับ
มาติดตามน้าหน่วยครับท่านผู้ชมเนาะน้าหน่วยสระบุรีครับท่านผู้ชม ฝันยังไงครับน้าหน่วยพูดให้ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันครับ ฝันว่าไปทำบุญที่วัดครับผม
ครับผม
ไปทำบุญที่วัดไป ใส่บาตรหยาดน้ำให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
โอ้ครับครับครับ
ครับ ใส่ให้ พ่อแม่ญาติพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ผีแม่ตานีด้วยครับ
ทำบุญหาผีแม่ตานีบ่ครับนี่
<laughs> ครับผมไปใส่บาตรหยาดน้ำไปให้ครับ
อุสาธุสาธุ ครับ
เอาอาหารหวานคาวไปเซ่นไหว้
ครับ ไปเซ่นไหว้นี่ไปเซ่นจริงๆไหมครับ
ไปเซ่นจริงๆครับผมเซ่นอยู่ที่วัดนะครับ
โอ้ครับ ครับผม
พอ เสร็จ อาหารวันคาวก็กลับมาบ้านครับกลับมาบ้าน
ครับ
ตกดึกมานอนฝันแล้วครับ
ครับผม
นอนฝัน ฝัน เห็น แม่ตานีนะครับ
ผีแม่ตานีเนาะ
ครับมาดึงขา
ครับ
มาดึงขา บอกตื่นตื่นตื่น
ครับ
บอกเอาเลขมาให้ตื่นตื่น
อืมครับ
บอก
ไม่ได้มานานแล้วเนาะน้าหนุ่ย
ไม่ได้มานานแล้วครับ
ครับ
พอใส่บาตรปุ๊บมาเลย
มาเลย
สงสัยวันก่อนเป็นวันพระนะครับ
ครับโอ้วันก่อนวันพระ
สงสัยวันพระ
อืมทำบุญวันพระครับ FC
ใช่ พอวันพระทุกที จะ
มาเลยโอ้ครับ
มานะ <laughs> วันพระจะมาครับ
เมตานีบอกเข้ากี่งวดล่ะครับนี่
ก็เข้ามา 2-3 งวดครับ
2-3งวดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผีเมตานีเฮี้ยนเนาะครับเนาะ ครับนี่ล่ะคนโสดครับผีเมตานีมักจะตามได้ครับน้าหนุ่ยนี่เพิ่นเป็นคนโสดครับ FC ไม่เคยมีเมียเนาะครับ
ครับ
อ้าวจั่งใดอีกครับ
ลงมาเขย่าขามาเขย่าขามา บ
เขย่าเลย
อก ครับผม บอกได้รับส่วนบุญแล้วได้กินอาหารหวานข้าว
โอ้ครับๆๆอืมนี่ล่ะบุญกุศลครับ
ได้กินแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกเลขให้นะครับ
ครับบอกเลขเลย
ครับมาบอกเลขให้
ครับ
เลข3 ตัว
เลข3ตัวเลย
ครับผมเลข3 ตัวเลข2
โอ
ตั้วนะครับ
โอ้ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวครับ
ครับผม
ขอให้ถูกรางวัลที่1เนาะครับเนาะ
ครับผม
งวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ครับเอา FC เตรียมจดครับเตรียมสมุดปากกามาเนาะครับเนาะ ตัวไหนครับเด็ดๆงวดนี้ครับน้าหน่ย
เลข3 ตัวก็จะเป็น ไอ้256ครับผม
256
ครับผม256
256ครับ FC
ครับ 3 ตัว2 ตัวก็มีครับ
ครับ2ตัวตัวไหนครับ
2 ตัวก็27ครับผม
27เลยอืม
ครับผม 2 ตัวก็27
ครับ
แกก็ย้ำหนูเอาแทงไปเลยนะงวดนี้เนี่ยแทงให้มันนั่นไปเลยแทงใช่แทงหนักๆไปเลยนะ
27 ให้รวยเลย อืมครับผม
ครับจะได้มีเงิน
ครับผม
จะได้ไปใส่บาตรหยาดน้ำให้อีก
ครับ
ครับแกชอบครับแกชอบ้
โอ ครับ
แกได้กินอาหารวันข้าวแกก็ชอบ
ๆชอบเนาะ
ครับ
ได้รับส่วนบุญเนาะ
ครับ
เหมือนกับต้นไม้ถูกน้ำฝนนี่แหละ
อืม
สดชื่นขึ้นมาทันทีเนาะครับ FC เนาะ
ครับผม ครับ
เหมือนกับผีสางข้างไร่ต่างๆสัมภเวสีได้รับส่วนบุญ ก็มีแห้ง
ครับ
นะครับเหมือนคนได้อาบน้ำนี่แหละสดชื่นเนาะครับ
ครับ ครับผม
สิ่งที่แนมบ่เห็นเท่ากับบ่ลบหลู่เนาะครับ FC เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพื่อเป็นแนวทางครับวันที่16นี่ครับคันถามักกะจัดลอตเตอรี่ไปครับเพื่อถูกรางวัลที่1เนาะครับเนาะคันถาบ่มักเลขชุดนี้ก็บ่เป็นหยังครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานนำเนาะครับท่านผู้ชมจังได๋อีกครับน้าหน่ยครับ
ครับก็ไม่มีอะไรครับพอบอกผมบอกหวยปุ๊บบอก ถ้าเกิดถูกหวยก็อย่าลืมไปทำบุญให้อีกนะครับ
ครับผมโอ้สาธุสาธุ
แต่ครับ ว่าจะซื้อชุดไปให้อีกสักชุดหนึ่ง
ครับผมโอ้ชุดไทยเนาะ
<laughs> ครับผมจะ
เอาเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นกล้วยตานีครับต้นกล้วยต้นตานีต้นนี้สูงใหญ่เนาะน้าหนุ่ย
ครับผม
ต้นกล้วยตานีนี่มันจะบ่แม่นบ่คือต้นกล้วยเฮาธรรมดาเด้ครับ FC สูงแฮง ต้นเขียวเลยครับ FC เนาะคันถ่ายเห็นนี่อุ้ยขนลุกเลยล่ะ
อืม
ครับบ่าวแอมเราทงไปส่องเบิ่งหลังบ้านแล้วครับ กำลังเป็นหน่วย
ครับ
เนาะครับน้าหนุ่ย
ครับ
กำลังเป็นหน่วยเลยเดี๋ยว สิมีโชคแล้วงวดนี้ครับเอาทีมงานจดตัวเลขเรียบร้อยครับขอบคุณหลายๆครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับให้ร่ำรวยนะครับผมครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ FC เนาะให้บ่าวแอมเราทงกับทีมงานนำครับครับผมท่านผู้ชมเนาะผีเมตานีเฮียนครับท่านผู้ชมสามตัวจ๊ะจ๊ะวสันครับผีเมตานีห้องบอกเลยครับ FC 256 256ครับเลข2ตัวนี่เป็น27หรือว่า72กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ3ตัวกระตันเลนครับงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับนาหน่อยครับ คันถ่ายผีเมตานีปรากฏตัวยามใดนี่มักจะแม่นได้ครับ FC นานแล้วครับหลายงวดแล้วครับ FC บ่มาบอกครับวันที่16นี่ขอให้ถูกรางวัลที่1ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใช้ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ